โจ้กลับซีชาว FIFA MOBILE และกับซีชาวซีท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมในซีเกมเมอร์ทีวีในเกม FIFA MOBILE กับรายการผมทัศน์อะไรที่ใครชอบดูครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมผมอัดตอนนี้มันมาจะสองทุ่มแล้วนะครับผมซึ่งตอนนี้ครับผม กำลังแพ้บิ๊กแมตช์ครับผมโอ้โห
คอสตาไว้ข้างหน้าคนเดียว
บิ๊กแมตช์นี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดครับ
แล้วไอ้ เชฟเรขึ้นไปแทนใจมาไม่หลุดครับ
ถ้าฟังเสียงจะได้ยินนะครับว่าผมดูคู่ไหนครับ
เอาละครับชุดนี้ถือว่า
เป็นการพบกันระหว่าง
อีโวบี้
อันดับหนึ่งอย่างอาร์เทส <coughs> อย่างอาร์เซนอลครับ อันดับสามของ เอ้ยอันดับหนึ่งอย่างเชลซีและอันดับหนึ่งทุย เอาไป อันดับหนึ่งของ <coughs> อันดับหนึ่งอย่างเชลซี เจอกับอันดับสามอย่างอาร์เซนอลที่แบบกำลังไล่บี้กันเลยก็ว่าได้
ทำกระลุกขึ้นมาได้ดี
ตอนนี้นะครับผมสำหรับคนที่ดูนี่ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ สกอร์ตอนนี้เป็นยังไง
ได้ครับอาร์เซนอล
หนึ่งศูนย์ครับผมเชลซีนำก็นี่ผมจะเปิดแพ็คอะไร เดี๋ยวกูยังไม่ได้อ่านชื่อแพ็คไอ้บ้า
วอลคอตให้
โอ้ยเชื่อทำไมมันแหลกอย่างนี้วะ
ปั๊มมาได้ครับ ทางซ้าย
มันแหลกมันกระตุกยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับผม
มาที่โอซิล
ก็แพ็คเอ่อเซโรอาร์ Master Pack
มาซานเชส
ในหนึ่งแพ็คจะมีเซโรอาร์ไอเทมหนึ่งชิ้นแล้วก็เป็น Gold Player สิบ
คอสตาจะเบิ้ลให้
สิบตัวนะครับผม ก็นะครับเซโรอาร์นะครับไอเทมนั้นก็สามารถเอามาแลกตรงนี้ได้ครับผม เดี๋ยว
มอนเรล
<coughs> อันนี้เป็นอินเตอร์มิลานส่วนนี้ก็เป็นยูทูบนะครับ
ให้ฟาวครับ
ซึ่งสามารถแลกนักเตะพิเศษได้ อ่า นักเตะพิเศษ ของชุดนี้มีอะไรกันบ้างก็ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูครับผม ก็ซื้อไว้ก่อน ซื้อไว้ก่อนไงก็นะ ก็ ดูไปก็แค่นั้นคือยังไงก็ไม่ได้หรอก นี่ครับผม โอ้โห บอกเลยมีแต่ตัวเด็ดๆจ๋าๆทั้งนั้นแต่ละตัวสี่แสนห้าแสนโอ้โห ยิ่งอีหัวอินนี่เป็นล้านไอ้สัตว์ ยอดครับ ตอนนี้คือผมมีอยู่ จะแรกผมมีอยู่แสนห้าหมื่นเจ็ดพันนะโดยประมาณก็คือเท่านี้นะ ถ้าเจ๊งนะ คือหมดแล้ว คือจะไม่มีอีกแล้ว คันเปิดแพ็คในคลิปต่อไป เพราะอะไรไม่มีตังค์แล้วนะเฮ้ย คืออย่างน้อยผมต้องได้คืนทุนด้วย
มีสามคนครับเดียโก้คอสตา
โอ้โห เฮ้ย คอสตา คอสตา ไอ้เชี่ยคอสตา ไอ้โอ้โห คอสตาเนี่ยพยักร้ายของทีมเลย
ดูฮะเอ็นโกโลอองกองเต้
กองเต้ครับ กองเต้ อย่างมากมันต้องมีการ์ดแดงแบบดีๆให้ผมสักใบอ่ะ โอ้โห
ไม่จ่ายครับคอสตาดูทีครับบอลจากอาซา
กูคิดผิดคิดถูกที่เปิดคลิปเชื่อผมไหม ผมไม่ได้หรอกการ์ดแดงอ่ะ
อีกทีครับ โดนโฟพันแล้วก็
โอ้โห เปิดเพื่อ ก็ มันก็นะ
ตามหลังอยู่ครับก็ไม่มีทางเลือกครับ
เบนฟิก้าใช่ไหม
ก็ต้องดันกันขึ้นมาเล่นเกมรุกนะครับเพราะว่า
ชื่อพัดไม่มีสาระดีๆก็เช่นกัน ไอ้สัส เชี่ยอะไรเนี่ย
เอาไว้ครับ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้ห่า
นี้ก็สบายเลยครับ
แพ็คละแสนห้า พ่อมึง เปิดได้แบบเนี้ย โอ้โหไอ้พวกฝรั่งนี่มันคือเปิดเปิดได้การ์ดเลยนะเว้ยคือการ์ดพิเศษเลยอะ
สนใจอยากจะได้
ใช่สิไอ้สัตว์กูมันไม่ใช่พวกเติมนี่ไอ้สัตว์กูเป็นสายฟรีเลย โถกูก็ไม่ได้เลยเขาหรอกไอ้เหี้ย หกหมื่นโอ้โห
แล้วโดนฝางไว้ครับผู้สินให้ฟาวครับ
โอ้โหห้า
เกมอาร์เซนอลดีขึ้นมาตามลำดับ
เออ โอ้ยไม่สบายด้วยกูจบละจบละครับ ก็ไปละวันนี้ ไม่เอาละไม่ปงไม่เปิดอะไรเหี้ยตอนนี้อยู่ลีกแสนห้าครับไอสัตว์
ซานเชส
ลองไปอยู่ลีกสูงๆครับเผื่ออะไรมันจะเลวร้ายขึ้น
อาซาลงมาครับ
ก็นะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันต่อไปด้วยนะครับผมแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
มาที่
เออเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่ง ที่จริง <coughs> เมื่อเช้าไอ้แพ็คนี้มันออกมานะ แต่คือการว่าหลังจากนั้นไอ้แพ็คนี้มันออกตามมาเฉยเลยอะ ผมก็งงเลย ช่างแม่งเหอะไม่สนแล้วไปแล้วครับผม โอ้โหก็ เดี๋ยวเราขอคุยคืนนี้ครับผม
บอลก็ ช้าไปหน่อยนะครับ
ก็คืนนี้ครับผม พีพีทีวีมันถ่ายสามคู่เลยทีเดียวนะ โอ้ปีเตอร์โอ้โหปีเตอร์เช็ค ซองแตกไอ้เหี้ยรับกระเชาะ ก็ผม <coughs> ผมคิดว่านะคืนนี้ไม่แน่อาร์เซนอลอาจจะตีเสมอได้นะไม่แน่นะไม่แน่ แต่คือด้วยความที่เชลซีมัน คือทีมมันลงตัวแล้วตอนเนี้ย คือนัดที่แล้วมันโอ้โหเนี่ยมันมีกองเต้อะมันมีกองเต้แบบสุดๆอะ ก็ไปละไอ้เหี้ยบ่นไปงั้นอะบ่นโอ้โหไม่อยาก กำลังจะพูดว่าไม่อยากจะบ่นมากเดี๋ยวจะโดน คนดูด่าก็ก็ไม่ทันแล้วไอ้เหี้ยกูก็บ่นไปเยอะแล้วโอเคไปละสวัสดีครับผม เฟี้ยวเปล่าเจ้า